คุณผู้ชมคะแบบนี้บิวทำได้วันนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่กันที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี จริงๆแล้วเนี่ยเทปนี้เนี่ยนะคะต้องใช้ความอดทน ต้องรอคอย เพราะว่า หนึ่ง ปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นของดีของเด็ดที่ว่านั้นคืออะไร ตามบิวเข้ามาดูข้างในเลยดีกว่า แม่ตุ่นรออยู่แล้ว โหดีใจมากเลยอ่ะที่ได้มาถ่ายเทปนี้ เพราะว่าปีหนึ่งอ่ะมีแค่ครั้งเดียว
ใช่เลยค่ะ
นั่นก็คือจาวตาลนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แม่ตุ่นจาวตาลมันเหมือนกับจาวของของมะพร้าวไหม
คล้ายกันนะคะแต่ว่าอันนี้เราต้องมาเอาตอนให้เพื่อให้มันตันข้างใน
แล้วทำไมอ่ะทำไมปีหนึ่งเขามีแค่หนึ่งครั้งอ่ะ
พอรู้ฤดูฤดูกาลของเขาค่ะ
ตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนคะฤดูกาลของเขาอะค่ะแม่ตุ่น
เดือนพฤษภาไปยันธันวา
แบบนี้บิวทำได้อย่างรู้เหลือเกินวิธีการในการเลือกจาวตาลมันมีกี่แบบแม่ตุ่น
มีสองแบบค่ะ
สองแบบวันนี้เดี๋ยวมาลุยกันเลยนี่ไงคุณผู้ชมจาวตาลมันอยู่ในนี้
ใช่เลย
โอ้แล้วนี่คือคือรากมันอะไรยังไงอะคะแม่
รากมันเพื่อที่จะไปไปเกิดเป็นต้น ต้นมันจะออกทางเนี้ยถ้าเกิดคนเขาไปปลูกเขาจะทิ่มอย่างนี้แล้วมันก็จะขึ้นเป็นต้น
ตอนนี้คือเราก็ยังไม่สามารถที่จะแบบเหมือนมาปอกตาลอะไรได้
ใช่
ต้องเอาไปเพาะต่อ
เรา ต้องให้เพาะต่ออีกหนึ่งเดือน
โอ้อีกหนึ่งเดือนกว่าจะได้จาวตาลหนูต้องเลือกยังไงคะ
ใช่ ใช่ ใช่เลย เนี่ยเลยจ้ะเอางอกยาวๆอย่างเงี้ยเลย
เลือกได้แล้วหนูก็ดึงเลย
อ่า ดึงดึง
ทำไมแม่ทำเร็วจังอ่ะนี่
ใช่แล้วอย่างงอกเล็กนี้เราก็เอาไว้ก่อนอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ใช้ตอนพอทำแล้วเราก็จะไปตอนกัน <laughs> ได้ไหมพ่อ
ยังไม่ได้สักอันเลย <laughs> แม่ไปหลายอัน
ไปตอนเลยไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไป
อันนี้ก็คือวิธีการเลือก
ใช่มา
เราอยู่กันที่มุมนู้นเราย้ายกันมาอีกมุมหนึ่งแล้ว
ใช่
วิธีแรกคือวิธีการเลือกตาลก่อน
เลือกตา
ขั้นตอนต่อมายังไงคะแม่ตุล
เอามาตอนตัดเลยค่ะ
ให้หนูตัดเลยนะตัดความยาวประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเนี้ย
ก็แค่นี้ได
ได้ไหม อ่าโอ้เคนั่นแหละค่ะ
อ่ะ
เราก็เอาใส่กองไว้
อืมแค่นี้
ไว้หนึ่งเดือน
โอ้ หนึ่งเดือนเดี๋ยวเจอกัน
จ้า
กองเนี้ยกองสมบัติทั้งนั้น <laughs> และแถวนี้เขาปลูกเขาปลูกตาลเยอะกันไหมแม่
<laughs> เขาเขาก็ปลูก
ต้นตาลอ่ะ
อ่าปลูกกันเริ่มปลูกกันมั้งมีแล้วแต่ทีนี้ว่าคนที่ว่าไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรเกะกะทุ่งนาอะไรเงี้ยเขาก็โค่นกันหมด
อืม โค่นทิ้งเลย กว่าจะได้เห็นกว่าจะได้กินจาวตาลนี่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะก่อนเอาเป็นว่ารอติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้ากับแบบนี้บิวทำได้โอ้นี่ไงที่หนูบอกว่ามันมีสองสีต่างกันอุ้ยมันสวยเนาะ
จ้า
อยากลองชิมว่ามันเป็นยังไง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ